สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้ไต่ rank ใน arena นะครับ เป็นทีม2แท้ง2 damage แล้วก็1 heal นะครับ เดี๋ยวมาดูการจัดท็อปปิ้งกันนะครับไวเบอรี่นะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ ดักโกโก้ก็ใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ เอแกใส่ cool time ครับกับลดความเสียหายนะ cool time ประมาณ 7%นะครับ นางฟ้าทะเลใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ cool time ประมาณ 8%นะครับส่วนพาเฟ่ครับใส่ cool time ล้วนนะครับเน้นให้ skill buff บ่อยนะครับ
A few moments later.
ทีมแรกนะครับการจัดทีมนี่เหมือนของผมเลยนะครับแต่ของเขาจะเป็นครีมค็อกเต็ลนะครับของผมจะเป็นนางฟ้าทะเลนะ
หลบไปฉันจะเคลียร์ทาง ซัดให้กระจุย
นี่คือคำสั่ง
พลังแห่งท้องทะเลฟังเพลงนี้สิ
ไป
ลองฟังเพลงนี้
กับความมืด
ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง
พลังแห่งท้องทะเล
ซัดให้กระจุย
ลองฟังเพลงนี้
ซัดให้กระจุยไปกับความมืด
ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง
แห่งท้องทะเล
งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้สิ
ซัดให้กระจุย ซัดให้กระจุยกับความมืด
ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง
ลองฟังเพลงนี้สิพลังแห่งท้องทะเล
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย ชัยชนะของฉัน ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
นี่ครับข้อดีของพาเฟ่ cool time ล้วนนะครับต่างจากฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ มาลองกับทีมตีไวกันบ้างนะครับ
จะแสดงพลังแห่งท้องทะเลให้ดูนะ
ซัดให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
พลังแห่งท้องทะเลฟังเพลงนี้สิ
ไปกับความมืด
ลองฟังเพลงนี้สิวิญญาณแห่งการพิทักษ์ ลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
พลังแห่งท้องทะเล
ซัดให้กระจุย ไป
โตไวๆนะ
กับความมืด
ลองฟังเพลงนี้สิลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
พลังแห่งท้องทะเล
โตไวๆนะ
ลองฟังเพลงนี้สิ
ซัดให้กระจุยไปกับความมืด ซัดให้กระจุยไปกับความมืด
งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้แห่งท้องทะเล
ไปกับความมืดกระจุย
ลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
แย่จริง
ความมุ่งมั่นในการค้นคว้าเพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว
ทีมตีไวก็สู้ได้นะครับ ทีมต่อไปเป็นทีม summon นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ
การต่อสู้ครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ว่ายังไงกันนะ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
นี่คือคำสั่ง
ทะเลเพลงนี้สิ
หายไปกับความมืด
โนคิง คุณนายท่านแสงสว่างจงนำทางลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
นี่คือคำสั่ง
ท้องทะเล
หายไปกับความมืดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง สโนฟังเพลงนี้สิ
หายไปกับความมืด
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทางท้องทะเลแล้วลองฟังเพลงนี้สิ แสงสว่างจงนำทาง
หายไปกับความ
ปุ้มปุ้ยก็โหดมากเพื่อนๆดูดิ
ดับลงแล้ว
คิดว่าน่าจะชนะนะ ถ้า AK ผมไม่โดนตบตายก่อนนะครับ
งานวิจัย
skill ไป สวยครับ
ยิ่งในเวลาแบบนี้ ก็ยิ่งต้องถ่อมตัว
ทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมคุณลุงซิรอนนะครับ ทีมคุณลุงซิรอนก็สู้ได้อยู่นะ
ลองฟังเพลงนี้สิ
หายไปกับความมืดกระจุยไว้เราไปซะ
ทีมนี้จัดยากสุดก็คือนางฟ้าทะเลนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีท็อปปิ้งดีๆนะ ให้ใส่เป็น cool time เสริมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ